สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ก็ จะค่ำแล้วนะครับ ใกล้จะมืดค่ำแล้ว เรามาดู เรามาตามดู ทุเรียนมูซานคิงต้นนี้นะครับเพื่อนๆ ต้นที่ แตกยอดไป เมื่อ ตอนเอ่อเมื่อ ไม่กี่เดือนนะครับที่ ที่เขาเพิ่งมาแตกยอดนะครับ วันนี้ก็ตามมาดูนะครับ แล้วผมก็ทำการตัด ตัดยอดประทานให้นะครับตอนนี้ต้องใช้ไม้ประคองนะครับเพื่อนๆ ใช้ไม้ประคองนะครับเพราะว่า <laughs> ลำต้นเขาอ่อนมากเลยครับเพื่อนๆ กิ่งเขาจะยื่นมากครับเพื่อนๆนี่ กิ่งจะยืดยืดยาวมากครับ เหมือนกับว่ายอดเขาไหลนะครับไหลเหมือนกันกับ หมอนทองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับใบโตนะครับเพื่อนๆเพิ่งเห็นมูซานคิงใบโตนี่นะครับ ใบโตเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับยอดนะครับ ยอดเริ่มโต ตอนนี้ผมได้ใช้ไม้นะครับไม้ประคองไว้นะครับเขาอ่อนมากครับ เขาจะโน้มลงมาอย่างเงี้ยผมก็เลยปักเอามาปักไว้อีกรอบนะครับในไม้นี่ครับแต่ก่อนก็ถอดออกแล้วครับ อพอมาตัดพอมาตัดตรงนี้ออกให้ก็เลยก็เลย กิ่งยื่นออก ทุกทิศทุกทางนะยาวมากนะเพื่อนๆนี่ครับ กิ่งยาวนะครับ แล้วก็ก็หนักหนักใบนะครับหนักใบก็เลย ต้องใช้ไม้เนี่ยมาค้ำค้ำยันให้นะครับ นี่นะครับมูซานคิงนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ใบโตแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนใบเล็กนิดเดียวนะครับ ใบเล็กๆนะครับใบเล็กๆเหลืองๆนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า จะจะมี สีสันขึ้นมานะครับ ใบจะเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติธรรมชาติดีนะครับเพราะว่าเป็นทุเรียนอินทรีย์นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับ มูซานคิง <laughs> ใบโตแล้วครับผมอ๋อนู่น บ้านผมเอ่ออยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับสนามบินขอนแก่นพอดีเนี่ยเครื่องขึ้นนะครับเสียงมีเสียงเครื่องขึ้นนะครับนู่นไปแล้วครับ ครับไปแล้วนะครับ เครื่องบินนะครับ นี่ครับเพื่อนๆมูซานคิงนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมาตามดู มูซานคิงต้นนี้นะครับ ที่ เพิ่งแตกยอดมาไม่กี่เดือนแล้วก็ตอนนี้ใบโตใบสวยแล้วครับเพื่อนๆ ใบใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆโตแล้วนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สั้นๆนะครับมาทักทายกันตอนเย็นๆนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม